สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า peninsula หนังซอมบี้ภาคต่อจาก Train to Busan ไปรับชมกันเลยครับ peninsula เป็นหนังลุ้นระทึกแนวซอมบี้ที่ได้รับผู้กำกับอย่างยอนซังโฮมากำกับ และดาวนักแสดงอย่างคังดองวอน อีจองยอน และเลรีมาร่วมแสดงด้วย เรื่องราวภาคต่อนี้เกิดขึ้น สี่ ปีให้หลังจากเหตุการณ์ใน Train to Busan เมื่อฝูงซอมบี้ไม่อยู่ในแค่โซล แต่กลายเป็นทั่วทั้งประเทศเกาหลี จนต้องปิดตายทิ้งร้าง พาเอาทั่วโลกหวาดผวาจนคำว่าเกาหลีใต้เป็นคำต้องห้ามไปในทันที peninsula จึงเป็นชื่อที่ถูกเรียกแทน ซึ่งภารกิจหลักในเรื่องคือการรวมทีมผู้รอดชีวิตจากการหนีขึ้นเรือครั้งสุดท้ายอย่างทหารหนุ่มจองซุกและพรรคพวก กลับต้องไปค้นหารถบรรทุกขนเงินจำนวนมากที่ถูกจอดทิ้งร้างกลางกรุงโซล แล้วถ้าหากภารกิจนี้สำเร็จ ส่วนแบ่งมหาศาลก็จะอยู่ในมือของพวกเขา งานนี้ต้องอาศัยความกล้า และกฎข้อเดียวที่ต้องยึดก็คือ ต้องเอาชีวิตรอดกลับไปให้ได้ ดูหนังที่เราสปอยแบบไม่มีโฆษณาเว็บพนันให้รกหูรกตาได้ที่ ดูหนังขีดฟรี ดอทคอม เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อทหารยองซุกกำลังขับรถพาครอบครัวของพี่สาวเขาทั้งหมดไปขึ้นเรือเที่ยวสุดท้ายที่จะออกไปยังญี่ปุ่นให้ทันเวลา ระหว่างทางก็ได้พบกับอีกครอบครัวหนึ่ง ซึ่งเขาได้ขอให้ลูกกับเมียของเขาติดรถไปขึ้นเรือด้วย แต่ด้วยความหวาดระแวงของยองซุกจึงทำให้ไม่ได้รับใครไปเลย เหตุการณ์ซอมบี้นี้เริ่มขึ้นเมื่อ สี่ ปีที่แล้วจากการแพร่เชื้อในโซลทำให้ผู้คนอพยพไปยังที่ปลอดภัยเพียงที่เดียวนั่นก็คือบูซาน แต่ทว่าตอนนี้ในเกาหลีใต้ไม่มีที่ไหนเลยที่ปลอดภัยทำให้ผู้คนต้องอพยพออกจากเกาหลีใต้ทั้งหมด ยองซุกและครอบครัวของพี่สาวได้เดินทางมาถึงยังเรือเที่ยวสุดท้ายทันเวลา ยองซุกได้ให้พี่สาวและลูกชายของพี่สาวพักอยู่ในห้องรวมชั้นล่าง ส่วนแฟนของพี่สาวที่มีชื่อว่าชุนมินกำลังเดินไปเอาถุงยังชีพ ขณะที่ยองซุกกำลังไปสอบถามถึงสาเหตุการเปลี่ยนเส้นทางจากญี่ปุ่นไปฮ่องกงอยู่นั้น ก็มีรายงานขึ้นมาว่าพบผู้ติดเชื้อจากห้องด้านล่าง ซึ่งเป็นห้องที่พี่สาวกับลูกของพี่สาวพักอยู่ ยองซุกจึงรีบวิ่งไปยังที่เกิดเหตุ แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว ลูกชายของพี่สาวโดนกัด และพี่สาวของยองซุกก็ตัดสินใจที่จะไม่ทิ้งลูกตัวเอง ทั้งคู่จึงโดนซอมบี้รุมกัดอยู่ในห้องนั้น ในขณะที่ชุนมินแฟนของพี่สาวกลับมาถึง เขาก็ได้เห็นลูกเมียของเขาโดนซอมบี้รุมกัดต่อหน้าต่อตา จากเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านไม่ยอมรับผู้อพยพจากเกาหลีอีกเลย จนเวลาล่วงเลยไป ยองซุกและชุนมินได้มาอาศัยอยู่ในฮ่องกง สภาพชีวิตของพวกเขาแทบจะดูไม่ได้เลยทีเดียว ในตอนนั้นเองก็มีมาเฟียฮ่องกงจับพวกเขามาเพื่อตั้งทีมกับอีกสองคน ร่วมทำภารกิจไปนำรถบรรทุกที่มีเงินจำนวนมหาศาลอยู่ในนั้นกลับมา แล้วมาเฟียจะแบ่งเงินให้พวกเขาครึ่งหนึ่ง แต่ประเด็นคือรถบรรทุกคันนั้นตำแหน่งสุดท้ายที่แจ้งคืออยู่กลางกรุงโซล ยองซุกและชุนมินตัดสินใจเข้าร่วมภารกิจครั้งนี้ เนื่องจากพวกเขาอยากหลุดพ้นจากรังหนูที่พวกเขาอาศัยอยู่สักที และภารกิจก็ได้เริ่มขึ้น โดยทางมาเฟียได้ให้อาวุธครบมือกับทุกคนและโทรศัพท์ดาวเทียมให้ชุนมิน มาเฟียจะส่งพวกเขาลงที่ท่าเรือและจะไปรอที่จุดนัดพบภายในสามวัน โดยมีกฎเหล็กว่าอย่าเสียเวลาช่วยใครให้รอดชีวิตกลับมาให้ได้ ทั้งสี่คนพายเรือเข้าไปยังฝั่งท่าน้ำและเดินสำรวจได้สักพักหนึ่ง พวกเขาตัดสินใจที่จะใช้รถเพื่อเข้าไปถึงยังจุดหมายให้ไวที่สุด สภาพเกาหลีใต้ในตอนนี้ไม่ต่างจากประเทศร้างมาเป็นสิบปี ทั้งสี่คนขับรถมาได้สักพักหนึ่ง ก็ได้เจอกับรถบรรทุกคันหนึ่ง ซึ่งคาดว่าน่าจะใช่คันนี้ ยองซุกจึงอาสาลงไปสำรวจ แต่ไม่ใช่รถที่พวกเขาตามหา แต่ยองซุกกลับสังเกตเห็นอะไรบางอย่างตรงกระจกทางลงสถานีรถไฟที่ถูกปิดตาย เขาได้เห็นซอมบี้ที่อัดแน่นอยู่ในนั้นจำนวนมาก เขาเลยรีบกลับขึ้นมาที่รถและเดินทางต่อ พวกเขาเดินทางจนมาพบกับรถบรรทุกอีกคัน ทั้งสี่คนตัดสินใจลงไปตรวจดู ระหว่างที่พวกเขากำลังสำรวจ ก็ถูกใครบางคนกำลังจ้องมองอยู่ ทั้งสี่คนเจอรถบรรทุกที่พวกเขาตามหาแล้ว ด้านในเต็มไปด้วยเงินสดจำนวนมาก แต่กลับมีคนขับคนเก่านั่งตายอยู่หน้าเบาะรถ ชุนมินตัดสินใจดึงเขาออกมา แต่เขากลับฟื้นขึ้นมาจะกัดชุนมิน ทั้งคู่ยื้อกันจนพลาดไปโดนเสียงแตร ทำให้ซอมบี้ออกมาจากทุกหนแห่ง เพื่อออกมาหาเหยื่อของมัน ยองซุกพยายามยิงซอมบี้เคลียร์ทางให้ จนทุกคนสามารถขับรถหนีออกจากบริเวณนั้นได้ ทุกคนดีใจถึงขนาดนั่งเพ้อคุยกันว่าจะเอาเงินไปใช้ทำอะไรบ้าง ยองซุกรีบขอโทรศัพท์เพื่อจะโทรนัดกับมาเฟียเพื่อไปพบกันที่จุดรับตัว แต่ทันใดนั้นมีบุคคลปริศนายิงลูกไฟเพื่อก่อกวนพวกเขา และมันก็ได้ผล ซอมบี้นับร้อยเห็นประกายไฟนั้นทำให้พวกมันกรูเข้ามาหาเหยื่อ ทั้งสี่คนขับรถหนีตายสุดชีวิตจนไปชนเข้ากับรถที่ขวางอยู่กลางถนน ยองซุกกระเด็นออกมา แล้วที่เหลือก็วิ่งออกจากรถวิ่งหนีตายกันอย่างโอลหม่าน ชุนมินหนีตายจากฝูงซอมบี้ด้วยการขังตัวเองไว้หลังรถบรรทุก ขณะที่ยองซุกถึงทางตัน แต่ก็มีรถปริศนาเข้ามาช่วยเขาอย่างทันเวลา เด็กสาวสองคนลดกระจกลงแล้วบอกให้ยองซุกขึ้นรถ เด็กสาวสองคน เธอดูชินกับสถานที่นี้ เธอขับรถได้เก่งมาก เหมือนว่าเธอเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ทั้งสองคนรู้วิธีจัดการและหลบหลีกซอมบี้เป็นอย่างดี ราวกับว่าเธออาศัยที่นี่มาตั้งแต่เกิด ตัดภาพกลับไปที่รถบรรทุก พบหญิงคนหนึ่งในทีมเสียชีวิต และกำลังมีคนบางกลุ่มมาตรวจสอบรถบรรทุกคันนี้ มีหนึ่งในสมาชิกอีกคนลงมาจากรถบรรทุก เพื่อมาขอความช่วยเหลือ แต่เขาก็ถูกจ่าฮัง หนึ่งในหัวหน้าที่ถูกเรียกว่าหน่วย หกสามหนึ่ง ฆ่า แล้วก็นำรถกลับไปยังฐาน ส่วนชุนมินที่ซ่อนตัวอยู่หลังรถบรรทุกก็ถูกนำตัวไปด้วย ยองซุกถูกพามายังสถานที่แห่งหนึ่ง โดยมีผู้พันคิม และมินชอง หญิงสาวที่เคยขอความช่วยเหลือจากยองซุกเมื่อสี่ปีก่อนอยู่ด้วย และเด็กสาวคนเล็กก็ชื่อยูจิน ลูกสาวของเขา คนโตชื่อจูนิ คุณลุงคิมดูเหมือนจะสติไม่ค่อยดี ชอบใช้โทรศัพท์สื่อสารแล้วเรียกแต่ชื่อผู้พันเจนจะมาช่วยเรา ส่วนมินชองก็กำลังสอบสวนยองซุกว่าเป็นใคร เพราะกลัวว่าจะเป็นพวกหน่วย หกสามหนึ่ง ตัดภาพมาที่หน่วย หกสามหนึ่ง กลับมายังฐาน ทุกคนรอต้อนรับจ่าฮังกลับมา โดยมีพลทหารคิมออกมาต้อนรับ ฐานพักแห่งนี้อยู่ใต้บังคับบัญชาของผู้กองโซ ซึ่งไม่ค่อยถูกกับจ่าฮังสักเท่าไหร่ ชุนมินถูกนำตัวออกมาแล้วกำลังจะถูกพาไปเล่นเกมอะไรสักอย่าง พลทหารคิมได้เดินไปตรวจสอบหลังรถบรรทุก แล้วก็ได้พบกับเงินจำนวนมาก ตัดภาพมาที่มินชองกำลังเล่าเรื่องทุกอย่างให้ยองซุกฟังว่าพวกเขาเคยอยู่ในหน่วย หกสามหนึ่ง มาก่อน พวกเขาส่งสัญญาณขอความช่วยเหลืออยู่สองปีแล้วก็ถอดใจ และตัดสินใจอยู่กันแบบไร้กฎหมาย มินชองก็เลยออกมา ต่อมาพลทหารคิมก็เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ผู้กองโซฟังว่าจ่าฮังไปเจอของอะไรมาบ้าง ส่วนทางยองซุกก็เล่าให้มินชองฟังว่าเขามาที่นี่เพื่ออะไร ในขณะที่ชุนมินถูกพาตัวไปเล่นเกม ผู้กองโซก็ไปตรวจสอบรถบรรทุกจนเจอเข้ากับโทรศัพท์ดาวเทียมของชุนมินที่หล่นอยู่ จู่ๆก็มีสายเข้าโทรมาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นใครนำเงินมาส่งให้ เขาจะแบ่งเงินให้ครึ่งหนึ่งทันที ทางฝั่งของยองซุกก็จะมาเอารถบรรทุกคืนเช่นกัน ตัดภาพมาที่ชุนมิน เกมที่เขาต้องเล่นนั้นคือเกมหนีตายจากซอมบี้ ซึ่งชุนมินก็สามารถเอาตัวรอดมาอย่างทุลักทุเลได้ในรอบแรก ทางด้านของยองซุกตัดสินใจที่จะเดินทางไปเอารถบรรทุกในคืนนี้ แต่คุณลุงคิมก็บอกให้รอที่นี่จนกว่าผู้พันเจนจะมารับ จูนิก็เลยได้แกล้งพูดกับคุณลุงคิมว่าบอกให้ผู้พันเจนไปที่ท่าเรือสิ คุณลุงคิมแกจึงยอมไป ขณะเดียวกันทางฝั่งของผู้กองโซกับทหารคิมก็วางแผนที่จะนำรถบรรทุกออกไปเหมือนกัน ขณะที่ฝั่งของยองซุกกำลังเตรียมตัวเพื่อเข้าไปชิงรถบรรทุกในคืนนี้ ยองซุกได้เดินเข้ามาบอกมินชองว่าเขาคือคนที่ไม่ได้รับครอบครัวเธอขึ้นรถเมื่อสี่ปีก่อน มินชองจึงบอกว่ายองซุกเป็นหนี้ชีวิตของลูกเขาแล้ว ตกกลางคืนพวกเขาก็เดินทางไปยังฐานหกสามหนึ่ง มินชองสั่งลูกๆว่าถ้าเขาไม่กลับมาให้กลับไปที่บ้านได้เลย แล้วมินชองกับยองซุกก็เริ่มปฏิบัติการ เขาพายองซุกไปเข้าทางลับที่เขาเคยใช้มาก่อน ในขณะนั้นผู้กองโซคิดแผนให้มีการเล่นเกมหนีซอมบี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ทุกคนสนุกให้เต็มที่อยู่ในนี้ เพื่อเขาจะได้หาทางออกจากที่นี่โดยง่าย ตัดภาพมาที่ยองซุกกับมินชอง ขณะที่พวกเขากำลังหลบทหารเวร ก็ได้ยินทหารเวรคุยกันว่าชุนมินยังมีชีวิตอยู่ พวกเขาเลยรีบบุกไปให้ถึงรถบรรทุกก่อน แล้วให้มินชองจับทหารคิมไว้เป็นตัวประกัน ส่วนยองซุกมุ่งหน้าไปช่วยชุนมิน ทันใดนั้นผู้กองโซก็เดินออกมา เขาไม่สนใจตัวประกันใดๆทั้งสิ้น เขายิงใส่มินชองแต่ไม่โดน เขาพยายามหลบหนี แต่มินชองถอยรถไปชนเขาจนสลบ และในขณะที่เกมหนีซอมบี้กำลังเริ่มขึ้น ยองซุกก็เข้ามาถล่มสนามและช่วยชุนมินไว้ได้ทันเวลา แต่ซอมบี้หลุดออกมา ทุกคนวิ่งหนีกันโอลหม่าน จ่าฮังพยายามจะจับตัวยองซุกและชุนมินกลับมาให้ได้ ระหว่างทางยองซุกโดนซอมบี้เข้าจู่โจมทำให้ปืนหลุดมือ ชุนมินตัดสินใจวิ่งไปหยิบปืนแล้วสาดกระสุนใส่พวกหกสามหนึ่งแล้วโยนปืนไปให้ยองซุก แต่จ่าฮังที่อ้อมมาจากด้านหลังยิงใส่ชุนมินอย่างจัง ทำให้ชุนมินเสียชีวิตทันที ยองซุกที่ไม่เหลือใครและกำลังโกรธแค้น เขาออกมาลุยอย่างบ้าคลั่ง แต่มินชองก็ขับรถทะลุเข้ามาช่วยเขาออกไปจากที่นี่อย่างทันเวลา ทางด้านผู้กองโซที่ฟื้นขึ้นมาแบบไร้สติ ไม่สนโลก ก็ยิงเข้าใส่ทหารคิมอย่างไร้เหตุผลจนเสียชีวิต จ่าฮังและพรรคพวกออกตามล่ารถบรรทุก ส่วนผู้กองโซนั่งดูสถานการณ์อยู่บนรถอย่างใจเย็น มินชองและยองซุกขับมาเจอกับฝูงซอมบี้จำนวนมาก เขาชนจนรถหยุดและขับต่อไปไม่ได้ ในขณะที่พวกเขากำลังโดนซอมบี้ล้อมอยู่นั้น ลูกๆของพวกเขาก็ได้มาช่วยให้ออกไปจากตรงนี้ได้ ทั้งหมดกำลังมุ่งหน้าไปยังสถานที่เดียวกัน บอกเลยครับว่าฉากนี้เป็นฉากที่เป็นไฮไลท์ของเรื่องนี้เลยทีเดียว ฉากขับรถไล่ล่าอันยาวนาน อารมณ์แมดแม็กเลยครับ จูนิพยายามขับเคลียร์ทางให้แม่ของเขา โดยการขับรถไล่เก็บศัตรูทีละคันทีละคัน ทั้งสองฝ่ายขับรถต่อสู้กันเป็นระยะเวลาหนึ่ง จนมาถึงสถานีรถไฟเก่าที่เป็นกระจก ที่ที่ยองซุกเห็นซอมบี้เป็นจำนวนมาก ยองซุกยิงอัดเข้าที่กระจกทำให้ซอมบี้ทะลุออกมาได้ และคนที่ขับเข้ามาตายตรงนี้แน่นอนว่าต้องเป็นจ่าฮัง ฝั่งของยองซุกและจูนิขับรถไปถึงยังท่าเรือ และโทรแจ้งให้มาเฟียเตรียมรับเขา แต่กลับต้องมาเจอกับโจทย์คนสุดท้ายนั่นก็คือผู้กองโซขับรถเข้ามาชนรถของจูนิอย่างจัง และได้จับจูนิเป็นตัวประกัน แต่ยูจินพยายามเบี่ยงเบนความสนใจให้ จนผู้กองโซหันปืนมาจะยิงยูจินแทน แต่คนที่รับกระสุนกลับเป็นลุงคิม ผู้กองโซเหลือบไปเห็นมินชองกำลังจะยิงเขา เขาเลยยิงสวนมินชองเข้าที่ขา แล้วรีบขึ้นรถบรรทุกขับรถไปยังจุดหมาย แต่พอไปถึง มาเฟียเห็นว่าไม่ใช่คนที่เขาจ้าง เขาก็เลยยิงทิ้งซะเลย ก่อนที่ผู้กองโซจะตาย เขาก็ทำให้รถถอยหลังทำให้ไม่สามารถยกสะพานท้ายเรือขึ้นได้ ซอมบี้ก็เลยแห่กันมากัดกินทุกคนบนเรือ ตัดภาพมาที่ผู้พันคิมเสียชีวิต ทุกคนเสียใจ สิ้นหวัง แต่ทันใดนั้น มีฮอปริศนาบินผ่าน พวกเขาทำทุกวิถีทางให้ฮอลำนั้นรับพวกเขาไป และคนที่รั้งท้ายคอยเคลียร์ทางให้ก็คือมินชองซึ่งบาดเจ็บที่ขา และพร้อมจะเสียสละชีวิตเพื่อลูกๆ มินชองวิ่งตามทุกคนไม่ทัน เขาเลยตัดสินใจขังตัวเองไว้ในรถบรรทุกและล่อให้ซอมบี้มาหาเขา เมื่อจูนิ ยูจิน และยองซุกไปถึงที่ฮอลงจอด เขาได้พบกับผู้พันเจน คนที่ลุงคิมพยายามติดต่อมาโดยตลอด จูนิขอร้องให้ไปช่วยแม่ของเขาแต่กลับถูกปฏิเสธ และมินชองกำลังจะฆ่าตัวตาย แต่คนที่เสียสละไปช่วย นั่นคือยองซุกที่รู้สึกผิดจากการกระทำเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว เขาฝ่าดงซอมบี้เข้าไปช่วยชีวิตมินชองได้สำเร็จ ทั้ง สี่ คนรอดชีวิตหมด และหนังก็จบลงครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ หากใครรับชมผ่านทาง Facebook ฝากกดไลค์ กดแชร์ หากใครรับชมผ่านทาง YouTube ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเรา O two studio ด้วยนะครับ